ขอชิมหน่อยนะ
เข็ม ทำไมต้องไปยอมเบียร์แบบนี้ด้วย เดี๋ยวมันก็ได้ใจหรอก
เดี๋ยวก่อนสิเข็ม แกก็รู้ว่าฉันไม่กินเนื้อ ทำไมต้องสั่งมาด้วยล่ะ
หลังเลิกงานไปกินเลี้ยงวันเกิดใช่ไหม อ่ะ นี่ของหนึ่งนะ
ขอบใจนะเข็ม
ชามะนาวฉันน่ะ
นี่ไงของเบียร์
ขอบใจนะ แล้วนี่ซื้อมาเหมือนกันหมดเลยเหรอ
ก็ใช่นะสิ
แล้วอย่างนี้มันจะอร่อยเท่ากันไหมอ่ะ
ก็ต้องเหมือนกันสิ วันนี้เนี่ยนะ ร้านเขาจัดโปรโมชั่น ถ้าซื้อเครื่องดื่มเหมือนกัน ได้ส่วนลดคนละ10 บาทเชียวนะ
หรอ แต่ ฉันว่าแต่ละแก้วอ่ะมันต้องอร่อยไม่เท่ากันแน่เลยอ่ะ ขอชิมหน่อยนะ หืม ของเข็มอร่อยกว่าฉันตั้งเยอะอ่ะ งั้นขอชิมของหนึ่งด้วยสิ
เฮ้ย อย่ามาชิมของเรานะ
โหอะไรอ่ะ ก็แต่ละแก้วอ่ะฉันว่าแม่ค้าต้องชงไม่เท่ากันแน่เลย ขอชิมหน่อยสิ
มันก็เหมือนกันแหละ เธอพูดแบบเนี้ยอยากกินของคนอื่นมากกว่ามั้ง
ไม่ใช่สักหน่อย อย่างของเข็มอ่ะยังอร่อยกว่าของฉันเลย เนี่ยของฉันนั่นยังจืด งั้นฉันขอแก้วนี้นะเข็ม
อ๋อ เอาไปสิ ถ้าเบียร์อยากกินอ่ะ
ขอบใจนะ อ่ะแลกกัน
เข็ม ทำไมต้องไปยอมเบียร์แบบนี้ด้วย เดี๋ยวมันก็ได้ใจหรอก
ไม่เป็นไรหรอกนะหนึ่ง เรื่องแค่นี้เองอ่ะ ไปทำงานได้แล้ว
อืมแล้วแต่
สวัสดีค่ะลูกค้า นี่ค่ะเมนูสั่งได้เลยนะคะ
โอ้ เอานี้ดีกว่า ฉันเอาผัดพริกหยวกเนื้อค่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิเข็ม แกก็รู้ว่าฉันไม่กินเนื้อ ทำไมต้องสั่งมาด้วยล่ะ
นี่เบียร์ ถ้าเธอไม่กินเนื้อ ก็สั่งไปกินโต๊ะอื่นเลยไป ทำไมต้องมาบังคับเพื่อนให้ไม่กินเหมือนเธอด้วยล่ะ
อ้าว หนึ่งกับเข็มก็รู้ดีนี่ว่าฉันกินเนื้อไม่ได้ แล้วทำไมต้องสั่งมาแกล้งกันแบบนี้ด้วยอ่ะ
คนละปากคนละท้องกันปะ พวกเราสองคนจะกินอะไร ก็เรื่องของพวกเราสองคนปะ
หนึ่ง เอานะ พวกแกสองคนเลิกทะเลาะกันได้แล้วนะ ถ้าเบียร์เขาไม่กินเนื้อ เดี๋ยวฉันสั่งแยกก็ได้ พี่คะ ฉันเอา ผัดพริกเนื้อหนึ่งที่ ผัดกะเพราทะเลแล้วก็ข้าวเปล่าหนึ่งจานค่ะ
ได้ค่ะ
งั้นผมเอาสเต็กวากิวหนึ่งที่นะครับ แล้วก็เบอร์เกอร์เนื้ออีกหนึ่ง
ได้ค่ะ
ฉันขอดูมั้งสิ
เออ เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ฉันไปด้วยดิ เดี๋ยวมานะ
พี่คะ
ค่ะ
เมนูที่เพื่อนฉันสั่งเมื่อกี้ เปลี่ยนจากเนื้อเป็นไก่ให้หมดเลยนะคะ พอดีว่าฉันกินเนื้อไม่ได้ แค่ได้กินก็มึนหัวละ
แต่ว่าเพื่อนน้องเขาสั่งเนื้อนะคะถ้าหากว่าเปลี่ยนแบบนี้เดี๋ยวทางร้านจะไม่มีปัญหาเหรอคะ
เอาเถอะน่าเดี๋ยวฉันรับผิดชอบเอง พี่มีหน้าที่ทำตามคำสั่งก็ทำไปสิ
ก็ได้ค่ะ
ส่วนของฉัน สปาเกตตี้ขี้เมาทะเลกับสลัดนะคะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวลูกค้ารอสักครู่นะคะ
สั่งมาแต่เนื้อ เหม็นก็เหม็น
นี่ค่ะ ส่วนอีกสองเมนูรอสักครู่นะคะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ เมื่อกี้ฉันสั่งผัดพริกเนื้อไป แต่ทำไมถึงได้ ผัดพริกไก่มาแทนล่ะคะ
ของผมด้วย ผมสั่งสเต็กเนื้อไปนะ แล้วก็เบอร์เกอร์เนื้อ ทำไมได้เป็นไก่หมดเลยอ่ะ นี่ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอ ทำมาผิดแบบเนี้ย ผมไม่กินหรอกนะ เอาไปทำมาใหม่เลย
คืออย่างนี้ค่ะลูกค้า
พี่คะ ออกไปก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวฉันเคลียร์เอง
ได้ค่ะ
หนึ่งกับเข็มจะโวยวายอะไรกันนักหนาเนี่ย กินกินไปเถอะน่าแค่นี้ไม่ตายหรอก แล้วฉันก็เป็นคนสั่งให้พี่เขาอ่ะเปลี่ยนจากเนื้อเป็นไก่เองแหละ
นี่เบียร์ ทำแบบนี้ทำไม เราสั่งมากินเอง แล้วก็จ่ายเงินเอง เธอไม่ได้เป็นคนจ่ายเงินให้เราสักหน่อย มีสิทธิ์อะไรมาเปลี่ยนเมนูของเราสองคน
อ้าว หนึ่งก็รู้ดีนี่ว่าเราเป็นพวกไม่กินเนื้อแค่ได้กลิ่นก็เหม็นคาวจนจะอ้วกละ เห็นใจกันบ้างสิ แล้วอีกอย่างนะ ฉันก็ไม่อยากให้มีเมนูเนื้อบนโต๊ะเลยด้วย คงกินไม่ลงอ่ะถ้ามีเนื้อมา
ถ้ากินไม่ลงอ่ะก็ยกจานของเธอไปกินที่อื่นสิ
เอานะ นี่ทะเลาะกันอีกแล้วนะ หนึ่ง ไหนๆพนักงานเขาก็มาเสิร์ฟแล้วอ่ะฉันว่าเรากินไปก่อนเถอะ ถ้าอยากกินเนื้อเมื่อไหร่ ค่อยไปกินมื้ออื่นเอาก็ได้
เออ แต่เบียร์ ถ้าวันหลังเธอทำแบบนี้อีกนะ รับรองเราสองคนนะได้เลิกเป็นเพื่อนกันแน่
ส่วนเบียร์ เธอไม่ควรมาเปลี่ยนเมนูของคนอื่นแบบนี้นะ เพราะว่าคนเรานะมีความชอบไม่เหมือนกันเข้าใจเปล่า
อืม
ไปกินข้าวกันเถอะ เออหนึ่ง หลังเลิกงานไปกินเลี้ยงวันเกิดฉันไหม
ได้สิ เรื่องกินอ่ะเราไม่ปฏิเสธอยู่แล้ว
จะไปร้านไหนกันหรอ
อ๋อ ฉันว่าจะไปร้านอันดามันซีฟู้ดอะเบียร์ ไปด้วยกันไหม
โห ไม่ได้หรอก ฉันไปฉีดจมูกมา กินอาหารทะเลไม่ได้นะสิ แกไปร้านอื่นดีกว่า
นี่เบียร์ วันนี้วันเกิดเข็มนะ เขาจะไปร้านไหนก็เรื่องของเขาปะ มาบงการชีวิตของเพื่อนแบบเนี้ย มันเกินไปไหม
หนึ่งจะมาว่าเราบงการแบบนี้ไม่ได้นะ ก็รู้อยู่ว่ากินอาหารทะเลไม่ได้อะแล้วจะไปทำไมให้เสียเวลาล่ะ เข็มไปร้านอื่นเถอะ
เบียร์ แต่ฉันอยากไปร้านนี้จริงๆอ่ะ ก็ฉันอยากกินอาหารทะเล ถ้าเธอไม่อยากไป เธอก็ไม่ต้องไปก็ได้นะเบียร์ฉันไม่ว่าอะไรหรอก
ใช่ ไม่กินก็แค่ไม่ไปง่ายจะตาย
คุณลูกค้ารับอะไรดีครับ
ฉันเอาเป็น ชุดทะเลรวมไซส์ใหญ่หนึ่งค่ะ
ครับ
ฉู่ฉี่ทะเล
ครับ
กุ้งเผาแม่น้ำ1 โลค่ะ
ครับ
แล้วก็เอาเป็น หอยแครงนึ่งอีกครึ่งโลค่ะ
ครับผม
หนึ่งอยากกินอะไรสั่งได้เลยนะ มื้อนี้เราเลี้ยง
ได้สิ ของผมเอาข้าวผัดทะเลหนึ่งจานนะครับ
ครับ
แล้วก็เอาหมึกผัดไข่เค็มอีกหนึ่ง
ได้ครับ
อย่างหนึ่งเอาเป็นปลาหมึกย่างหนึ่งตัวครับ
ครับ โอเคครับเดี๋ยวคุณลูกค้ารอสักครู่นะครับ
ค่ะ
นี่พวกแกสองคนมาทำไมไม่เห็นชวนฉันเลยอ่ะ
ก็ฉันเห็นว่าเบียร์ทานอาหารทะเลไม่ได้ไม่ใช่หรอ ก็เลยไม่คิดว่าเบียร์จะมาด้วยอ่ะ
ใช่ เธอเป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอ นี่ลืมไปแล้วหรือไง ถ้าไม่กินอ่ะ ไม่จำเป็นต้องมาชวนให้เสียเวลาหรอกนะ
ได้ไงอ่ะ ฉันกินอย่างอื่นก็ได้นะ
แต่เบียร์ที่ร้านนี้น่ะเขาขายแต่อาหารทะเลเท่านั้นนะ ฉันว่ายังไงเธอก็กินไม่ได้หรอก เธอกลับไปก่อนเถอะ
อ้าว ทำไมเขียนมาไล่เพื่อนแบบเนี้ย ไหนบอกว่าจะเลี้ยงไง
ก็ใช่ แต่ถ้าเธอมาแล้วทำตัวมีปัญหาตลอดแบบเนี้ย ฉันก็ไม่โอเคหรอกนะเบียร์
นี่แกกำลังว่าฉันเป็นตัวปัญหาสำหรับแกเหรอ
ก็เออไง เธอมันเป็นตัวปัญหาสำหรับเพื่อน ลองคิดดูดีๆสิ ขนาดซื้อน้ำมาเหมือนกันนะ ก็เล่นชิมทุกแก้วเลยอะเวลาไปร้านอาหารนะ ก็ห้ามให้เพื่อนอะสั่งอาหารที่เธอไม่ชอบกิน แบบเนี้ย ถ้าไม่เรียกตัวปัญหา จะให้เรียกว่าอะไร
จริงๆ พวกฉันสองคนก็ไม่ได้อะไรหรอกนะเบียร์ แต่พอเจอแบบนี้นานๆเข้า ฉันก็เริ่มรู้สึกเอือมระอาเหมือนกันน่ะ
แต่ฉันก็แค่
แค่เป็นคนเห็นแก่ตัว คิดถึงแต่ตัวเอง จนลืมไปแล้วใช่ไหม ว่าคนอื่นอ่ะเขาก็มีความรู้สึกเหมือนกันอ่ะ
เบียร์ ถ้าเธอยังทำตัวเป็นศูนย์กลางของจักรวาลแบบนี้แล้วก็ พวกฉันสองคน คงไม่อยากคุยด้วยหรอกนะ น้องคะ
ครับ
เมนูที่สั่งไปเมื่อกี้ ขอห่อกลับบ้านหมดเลยนะคะ
ได้ครับ
หนึ่งงั้นเราไปรออาหารที่หน้าร้านกันดีกว่า
ได้สิ
เดี๋ยวก่อนสิพวกแก เข็มหนึ่ง ฉันขอโทษพวกแกสองคนสำหรับเรื่องที่ผ่านมาด้วยนะหนึ่ง ฉันซื้อขนมที่แกชอบมาฝากด้วยแหละ
อืม
ชามะนาวของแก ฉันซื้อมาคืนนะ
อืม
ฉันขอโทษเธอสองคนจริงๆนะ บางทีฉันก็ไม่รู้ตัว ว่า เผลอไปทำตัวเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลแบบนั้นน่ะ ให้อภัยฉันเถอะนะ ฉันมีแค่พวกแกสองคนเป็นเพื่อนสนิทอ่ะ อย่าโกรธกันเลย
เออ ก็ได้ นี่เห็นว่าเราสองคนเป็นเพื่อนกันนะ ฉันถึงยกโทษให้นะ
แล้วหนึ่งล่ะ
ที่จริงเราก็ไม่ได้อะไรหรอกนะ หายโกรธตั้งแต่ได้ขนมละ
ขอบใจพวกแกสองคนมากเลยนะ ทีหลังอ่ะฉันจะไม่ทำตัวแบบนั้นอีกแล้ว สัญญาเลย
อุ้ยมีขนมเยอะเลย เข็มกินด้วยกันไหม
อืมเอามาแบ่งหน่อยสิ